สวัสดีค่ะอาหลินค่ะจากนิสสันนครพนมนะคะ วันนี้อาหลินจะพามาชมกระบะคันนี้เลยบอกเลยว่าเนื้อหอมสุดๆคันนี้ส่งมอบบ่อยสุดนะคะนั่นก็คือนิสสัน NAVARA King Cab KC SL ของเรานี่เองนะคะกระบะแคปของเราปล่อยบ่อยสุดเนื้อหอมมากๆคันนี้มาในราคา 649,000 บาทนะคะเดี๋ยวจะพามาชมว่าในราคา 649,000 บาทเนี่ยเขาให้อะไรมาเพิ่มบ้างนะคะมาอันดับแรกเลยเริ่มจากภายนอกเลยนะคะกระจังหน้าเป็นแบบ interlock นะคะนี่เลยหล่อๆดุๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้นิสสันนะคะด้านหน้าคำว่า NAVARA สีแดงนี่คือเป็นชุดแต่งนะคะเป็นชุดแต่ง Maximus แบบเต็มคันเลยวันนี้เดี๋ยวจะให้ตากล้องซูมให้ดูมาต่อมานะคะนี่เลยตาไฟนะคะยังเป็นหลอดสอดไส้อยู่นะคะคันนี้ยังเป็นหลอดสอดไส้อยู่นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกก็สามารถบอกพี่ๆเซลล์นะคะเพิ่มให้ได้นะคะไฟตัดหมอกมาต่อมานะคะล้อ มาดูที่ล้อกันบ้างล้อแบบเป็นชุดแต่งให้เลยเป็นล้อแต่งให้เลยแม็กฟรีนะคะชุดแต่ง Maximus คันนี้นะคะกระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นสีดำนะคะนี่เลยเดี๋ยวพามาดูด้านหลังบ้างนะคะด้านหลังก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะยังเป็นหลอดสอดไส้อยู่นะคะเนาะด้านหลังโอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านในตัวรถนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างมากันเลย เรามาดูภายในกันบ้างนะคะเริ่มจากประตูเลยประตูนะคะออกแบบเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะคะทั้งสองด้านเลยนะคะตรงนี้ยังเป็น ขอบประตูยังเป็นพลาสติกสีดำนะคะนี่เลย มาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะสะดวกสบายในการใช้งานนะคะคันนี้หน้าจอปัดเรือนไมล์นะคะเป็นหน้าจออนาล็อกนะคะทุกคนนี่เลยเข็มไมล์นะคะแสดงให้เห็น มาดูที่บังแดดกันบ้างนะคะที่บังแดดมีกระจกไหมเอ่ยแล้วก็กระจกมองหลังนะคะนี่เลยยังไม่ไร้ขอบนะคะนี่เลยปรับได้แอร์นะคะคันนี้ยังเป็นแอร์ manual อยู่นะคะเกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดา6 speed เลยคันนี้นะคะหน้าจอ touch screen นะคะนี่สะดวกสบายในการใช้งานนะคะวางแก้ว2ตำแหน่งตรงนี้นะคะนี่เลยเบาะนะคะทุกคนเบาะน้องยังเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้านะคันนี้นะคะด้านหลังโอเคไปดู cab ด้านหลังกันบ้างกว้างโอเคได้นั่งสบายนะคะมีแอร์หลังให้ด้วยทุกคน คันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยคอนโซลหน้านะคะก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะคะยังไม่หุ้มหนังนะคะเป็นพลาสติกสีดำ โอเคก็ประมาณนี้นะคะด้านในก็ถือว่าในราคา 649,000 บาทก็ถือว่าคุ้มนะคะกับการเราเอาไปใช้งานนะคะลูกค้าท่านไหนที่แบบเน้นการใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย NAVARA ของเรานะคะเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งกันบ้างไป โปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะ NAVARA King Cab KC SL คันนี้ ดาวน์รับรถอยู่ที่ 19,999 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยที่ 0% หรือเลือกผ่อนนานสูงสุดถึง 96 งวดไปเลยผ่อนยาวๆไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ และยังไม่พอนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถกับเราวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ลุ้นรับส่วนลดไปเลย 100,000 บาทค่ะ ที่นิสสันนครพนมเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ NAVARA King Cab คันนี้ก็สามารถทักมาที่เพจได้นะคะ มีพี่ๆเซลล์รอตอบอยู่นะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากทดลองขับก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมของเราได้นะคะ ที่โชว์รูมนิสสันนครพนมค่ะ มาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย